เราอยู่ไม่ได้ค่ะพี่น้องเราขาเห็ดปวก ความจริงข่อยบ่เราได้ข่อยเซหน้ามันออกเลยได้เยอะอุมันออกเกลี่ยงเลย
กูก็ได้สี่ห้าดอกกูก็เอาใส่น้ำเลย มันหักมุนเนาะเขาหาหลายแล้วมันเหยียบ
ใหญ่ๆแล้วคือว่าเราได้หมู่หนึ่งแล้วไปเถอะ ต่างแล้วละบ่ของใหญ่ๆ โอ้ยใหญ่ๆ
ก็ไปหาโขงน้องบกทีเนาะ
บ่ไผ พูดแล้วไปขูดออก เพราะว่าเราได้กระตาหนึ่ง แล้วว่าเราได้กระตาหนึ่งอยู่ <laughs> เออแต่โดดๆแต่ข่อยวางข่อยออกไปวีดพูนแหละ เราขี้ดินค่ะขี้ดินมันหลายกันเราออกซื่อๆ ที่ต้องเราอันนี้ดอกเซน้ำมันก็สินอน เบิดนั่นแหละนอนลง ก็เศร้าแล้วก็ล้างมาอีก ล้างสองสามน้ำมันก็หายหยะแล้ว ขี้ดินอันนี้มันบ่หยะดอกมันบ่แม่นขี้ดินทราย มันเกิดแบบพุยๆ มันบ่ได้เกิดแบบไอ้ขี้ดินทรายเนาะพี่น้องเนาะมันอันนั้น ล้างง่ายอยู่ มันบ่แห้ง
แม่นดอกมันยัง <coughs> บ่เฒ่า <coughs> ก็เฮ็ดง่ายว่ามันบ่หัก
เออ หมดแดง
<coughs> เขาบ่ทันมากินข้าวแล้วกูไป
ไผ
แต่ผม แล้วก็พอกันอยู่บนวัด
ไปพอกันอยู่บนวัดเจ้าออกไปเรามา กินเอง
ก็มากินข้าว
เรามากินข้าวแล้วเราก็ไปไหม
บัดนี้หายเลย
หายเลย
<coughs> เจ้าว่าไปทางไหนบ่เห็นลงไปหางู ว่าไปน้องขยองก็บ่เห็นเอาลูกไป
หวาน
<coughs> สิไปหน้ามันละข้างแล้วสิ
เราก็ไปเอาแต่บ่งเราเคยเอานั่นแหละพอบ่แม่ที่เราบอกไปเอา
<coughs> ครูต้องบกมันมีหรอก
ออกทุกปีบางเทื่อมันก็แบบเขื่อนไปหน่อยนึงปวกมันขาบ ไป
พี่ก้ายเขาเก็บจนว่าในสระลุงแดงปีนี้ยังบ่เห็น บ่มุนได้ล่ะปีนี้
บ่มุน แสดงว่าบ่ท่านออกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ เพิ่ง ผ่ามันลาย อันเฮ็ดปวกออกผ่าสิลายเด้อพี่น้อง ในกรุงเทพก็ออกคือการผ่าลายก็ออกอยู่น้ำถ้วยน้ำจานน้ำถุงยางเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะยายโอเท่านั้นตัว
มันก็ออกอยู่แล้ววันไหนมันก็ออกอยู่ ในวัดในหยังมันก็ออกแล้วคันฝนดี
ก็สิ อุ้ยหลีว่ะน้ำปลาปีดน้ำวัดปลาปีดออกน้ำวัดเอ้ยปีกายนี่คักห่วยบ้านใดก็ออก สุบ้านเลยยายโอ ปีกายนี่ขนาดไปย่างเล่นๆก็ยังพอจะว่าในห่วยบ้านเฮา ได้หอดป่า เต้นความห่วยพุ่นมาใส่แกงเห็ด ปลาคอใหญ่ตัวสำแขนนี่ มันเต้นจนตับแตกเลย
มันเต้นบ่ได้
ปลากะล่ะ ฮะ
มันเต้น
มันเต้นอยู่บ่องน้ำหล่นในโรงเรียนเอ้ยน้ำหล่นสาแหมมันไหลไปบ่องน้ำไหลลงท่อแหม น้ำไหลลงท่อมันน่ะนี่ป้ามันเต้นขึ้นมานี่ มาต่อหน้าเลย สักแต่โต๊ะสามแขนได้เก่งใส่เห็ดนานบ่ไปหน้ายายตุ๋ยอะแหม ไปหน้ายายข้องนั่น
น้ำไหล
เออน้ำไหลลงแต่ป้าน่ะมันก็เต้นขึ้นมาห้วย
ลงในท่อ
ป้ามันน่ะนี่
มันเต้นขึ้นทาง
เต้นขึ้นทางตับแตกเลย
มันสิขึ้นไป หนองตีน่ะ
น้ำตาโดยถั่วแล้วข่อยยังเอามาแวะแกงใส่ เห็ด ลองปีไก่น้ำดีค่ะ เห็ดกับหลาย
คันมันล่มๆให้มันสิบื้นค่ะก็
ป้าหลายค่ะปีนี้อยู่พนา เพราะว่า น้ำที่มันบ่อนคักบ่อนแน่ แล้วก็บ่ได้มีคนไปใส่เบ็ดใส่หลอกใส่ ว่าพอแล้วแหละพี่น้องบ่ต้องเบิ่งหลาย เหลาขาแล้วค่ะ เหลาขาเห็ด ล่าง เลยสองน้ำละอันนี้น้ำสามน้ำสี่ ล้างจนเศร้าหยาเลยแหละ หวาน โอ้ย มากก็เจ็บเอว เจ็บเอวอีหลี วิธีการล้างเห็ด สามสี่หน้าสี่หน้า เราแล้วก็เซ น้ำเราขาแล้วก็เซน้ำ ความจริงบ่ต้องเราก็ได้เซมันน่ะให้ขี้ดินมันเปื่อยออก ให้ขี้ดินมันเปื่อยออก วิถีคนอ้วนบ่นี่ เป็นยังก็เจ็บเอว ล้างลูบจนว่าน้ำแรก น้ำสองก็คอยซาว ให้ขี้ดินทรายให้ขี้ดินอันนี้มัน <coughs> ไหลออกโอ้มันหลุดออก จะว่าขี้ขาน ล้างน้ำฝน ล้างน้ำฝนเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้ล้างน้ำประปาเลย เอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง โอ้ล้างหอดมืออื่นก็บ่แล้วดอกตะโดด ล้างหอดมืออื่นก็บ่แล้วดอก เผาล้างเผาเอาไปเสื่องก่อนยันตะโดยมายาก โอ้ บ่ได้ยินดอกหน่อยเอ้ย น้ำที่สี่ เป็นผู้ใดละมา
เฮ้ยน้ำมันไหลอีกแล้วว่าน้ำบ่ไหล
เอ๊ะมันพ่วงมาเดี๋ยวนี้เขา อันนี้ สลาดหลวงแท้ๆแหละ
โอ้ยน้ำมันปอกๆนะ
กษัตริย์อยู่แต่ในสายอูถ้าเป็นหูดี
ป้าเนี่ยเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานด้วยกันเนี่ย
เฮ็ดเวียกอีหยังเราไม่ไพ่อันเดียวๆนั่นนะเราไม่เซนนะ
ไปหรือเราเสียมันจะสี่คน
ที่คนรักหยอดประคามติ
คนเราเราหาคนแข่ง เอ็ดกำลังระบาด
<laughs> บ่เด้อบ่เอาเด้อหยอดบักขามจะเอาผักติ๋ว ผักติ๋วเขามีเขาเก็บมาแต่โขกแต่ปลาเรียบร้อยเด้อ
เฮ้ยก็ถือมาปรุงเนี่ย
แกงอักกินเลยแหละ เอ็ดอดีต้องมีการอักเด้อค่ะพี่น้อง บ่อักบ่ได้
บ่ได้แล้ว
ปิดประตูเลยปิดประตูแกงห้ามให้กินออก
นี่เสียงสมาร์ทข้อที่เมียน
สิใส่ปลาแดกน้อยๆกับบักพริกน้อยๆจังสิบ่สามารถข้อดัง นี่เด้อค่ะพี่น้องแล้วแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกอหย่างเห็ดปวกขาวดอ
บัดแต่มาวัง
เห็ดปวก
วังสุดนี่คือจังมัน
น้ำแกงแถวบ้านสาวเจ้ยเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกงมาเด้อพี่น้องมาเอาเห็ดไปแกง มาเด้อค่ะเด้อสามีเลยค่ะจบคลิปล้างเห็ดโดยเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe จังสีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะอีกรอบ อุ้ย